สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูวิธีการเลือกพิมพ์ทำขนมบ้าบิ่นกันนะครับซึ่งคลิปที่แล้วที่ลงไปก็คือการรีวิวพิมพ์ทำขนมนะครับก็จะมีคนถามเข้ามาว่า สำหรับเขาต้องใช้พิมพ์ขนมขนาดไหนดีไม่แน่ใจว่าช่างใช้พิมพ์ขนมขนาดไหนนะครับ ก็จะมีวิธีการ เลือก พิมพ์ทำขนมอยู่เราต้องดูหลักต้องดูอะไรบ้างนะครับหนึ่งก็ต้องดูที่ขนาดเตาที่คุณใช้ ว่าใช้เท่าไหร่ขนาดเตาในท้องตลาดก็จะมีเล็กกลางใหญ่นะครับมีอยู่3ขนาดซึ่งแต่ละขนาดมันก็จะได้ ใช้พิมพ์ขนมที่แตกต่างกันไปนะครับได้ปริมาณขนมต่อรอบไม่เท่ากัน 2 ขนาด ตลาดที่คุณจะขาย ตลาดที่คุณจะขายคุณก็ต้องขายดูว่าตลาดที่คุณขายได้ในปริมาณที่เท่าไหร่5ชิ้น10ชิ้นหรือ20ชิ้นต่อกล่อง แล้วก็ถามก็จะเป็นกล่องที่คุณเลือก ใช้กล่องขนาดไหน นะครับ มันก็ต้องดูประกอบกันทั้งหมดนะครับแล้วก็4ราคาที่คุณจะขาย คุณจะขายที่ราคาเท่าไหร่ ถ้าเป็นผมที่ผมทำไมถึงเลือกพิมพ์ขนาด นี้นะครับเพราะว่าผมใช้เตาขนาดใหญ่สุดขนาดใหญ่สุดก็อยู่ที่17 นิ้วคูณ30 นิ้ว ซึ่งพิมพ์ขนาด10คูณ13 เซน ก็จะได้วางได้ที่20 ชิ้นพอดีต่อรอบการผลิต1รอบนะครับ ได้20 ชิ้นซึ่งใส่กล่องนี้ กล่องขนาด5คูณ5นิ้ว ต่อ1พิมพ์เขาก็จะได้พอดีไม่ว่าจะเป็นพิมพ์เล็กหรือพิมพ์ใหญ่ที่ทำแบบนี้นะครับ ก็จะได้ที่20 ชิ้นเท่ากันซึ่งผมขายที่ราคาที่25 บาท ต่อรอบนะครับ1รอบ1ชิ้นคุณก็ใช้เวลา20 นาที ต่อ1ชิ้น จะทำ1ชิ้นหรือทำ20 ชิ้นก็ต้องใช้เวลา20 นาทีนะครับเฉลี่ยต่อ1รอบการ ผลิต ที่คุณจะได้เพื่อขนมสุกเพื่อที่จะขาย20 ชิ้นคุณก็ต้องคำนวณดูนะครับว่าคุณจะขายที่ ตลาดที่คุณจะขายได้อะ คุณจะขายได้กี่ชิ้น ต่อ1คนที่คุณจะซื้อของคุณ แล้วก็กล่องที่คุณใช้ขนาดกล่องก็สำคัญนะครับเพราะว่าขนม บ้าบิ่น เวลาเขาเย็นเขาจะติดกันนะครับถ้าวางซ้อนกันต้องวางให้เป็นแผ่นเดียว อย่าซ้อนกันเพราะถ้าซ้อนกันแล้วจะติดเวลา ลูกค้านำไปกิน นะครับเวลามันดึงออกแล้วมันจะยากนะครับใส่แบบนี้ ต้องดูประกอบกันประมาณ 3-4 อย่างนี้นะครับ ผมเป็นผมก็จะเลือกแบบนี้รอบการผลิตมันก็จะเยอะหน่อย รอบการผลิตก็ประมาณ20ชิ้น20ชิ้นต่อรอบใช้เวลา20นาทีต่อรอบการผลิต นะครับ สรุปแล้วก็คือต้องดูอยู่ประมาณ4อย่างนะครับก็จะมีเตา มีตลาด มีขนาดกล่อง แล้วก็ปริมาณที่ได้ต่อรอบ4อย่างนี้ก็ดูว่าคุณจะเลือกพิมพ์ได้ขนาดไหน ยังไงนะครับถ้า ยังมีข้อสงสัยยังไงก็ inbox เข้ามาถามได้เรื่อยๆนะครับยังไงจะพยายามตอบให้ทุกอย่างนะครับ สำหรับประสบการณ์ที่ทำมาก็ใช้พิมพ์ขนาดนี้ก็โอเคครับขายประมาณ 25-30 บาทถ้าในตลาดที่มันขึ้นห้างขึ้นอะไรคุณอาจจะเพิ่มให้มันใหญ่กว่านี้แล้วขายชิ้นที่ 40-50 มันก็แล้วแต่ตลาดที่คุณต้องการขายนะครับ ยังไงก็ inbox เข้ามาสอบถามได้นะครับขอบคุณครับ